สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ พิก โฟร์ ดี ผม เจ ทักษิณเติมโชคทรัพย์นะครับ Software Engineering จากบริษัท Ultimate Positioning จำกัดนะครับ พิก โฟร์ ดี ประเทศไทย
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง Vegetation Index ในซอฟต์แวร์ พิก โฟร์ ดี Field นะครับ หรือดัชนีวิเคราะห์พืชพันธุ์นะครับ พิก โฟร์ ดี Field เนี่ยจะมาพร้อมกับรายการดัชนียอดนิยมทั้ง เอ็น ดี วี ไอ เอ็น ดี อาร์ อี วี เอ อาร์ ไอ ที จี ไอ เอส ไอ พี ไอ สอง แอล ซี ไอ บี เอ็น ดี วี ไอ จี เอ็น ดี วี ไอ และ เอ็ม ซี เอ อาร์ ไอ นะครับ แต่ละดัชนีเนี่ยมีการใช้งานที่แตกต่างกัน และการแสดงผลภาพที่แตกต่างกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เอ็น ดี วี ไอ หรือ Normalized Difference Vegetation Index เนี่ยหรือดัชนีความต่างของพืชปกตินะครับ เป็นดัชนีทั่วไปที่ใช้สำหรับการปกคลุมใบและดูแลสุขภาพของพืชนะครับ มีสมการก็คือ Near Infrared ลบ Red หารด้วย Near Infrared บวก Red นะครับ ต่อมาก็คือ เอ็น ดี อาร์ อี หรือ Normalized Difference Red Edge นะครับ ดัชนีความแตกต่างปกตินะครับ ขอบแดง เป็นดัชนีที่ไวต่อปริมาณคลอโรฟิลล์ในใบนะครับ เมื่อเทียบกับผลกระทบของพื้นหลังของดินนะครับ ดัชนีนี้สามารถกำหนดได้เฉพาะเมื่อมีแถบสีแดงเท่านั้นนะครับ จะมีสมการก็คือ Near Infrared ลบ Red Edge หารด้วย Near Infrared บวก Red Edge นะครับ ตัวต่อมาก็คือ เอส ไอ พี ไอ สอง นะครับ หรือ Structure Intensive Pigment นะครับ คือโครงสร้างเม็ดสีเข้มข้นสองนะครับ ดัชนีนี้จะใช้ในพื้นที่ที่มีความแปรปรวนสูงในโครงสร้างทรงพุ่มนะครับ เช่น พื้นที่ป่าไม้อย่างเงี้ยนะครับ ตัวต่อมาตัวที่สามก็คือ Leaf Chlorophyll Index นะครับ คือดัชนีคลอโรฟิลล์ของใบนะครับ ดัชนีนี้ใช้เพื่อประเมินปริมาณคลอโรฟิลล์ในพื้นดินที่ปกคลุมทั้งหมดเนาะ จะมีสมการก็คือ Near Infrared ลบ Red Edge หารด้วย Near Infrared บวก Red นะครับ ตัวต่อมาก็คือ บี เอ็น ดี ไอ หรือ Blue Normalized Different Vegetation Index นะครับ ดัชนีความต่างของพืชพันธุ์ที่เป็นมาตรฐานสีน้ำเงินเนาะ บี เอ็น ดี วี ไอ เนี่ยเป็นดัชนีที่จะไม่มีช่องสัญญาณสีแดง ซึ่งสีน้ำเงินที่มองเห็นเนี่ยสำหรับพื้นที่ที่ไวต่อปริมาณคลอโรฟิลล์มากนะครับ ก็คือดัชนีเนี้ยจะใช้ก็ต่อเมื่อเราไม่มี band red หรือ band red edge นะครับ จะมีสมการคือ Near Infrared ลบ Blue หารด้วย Near Infrared บวก Blue นะครับ ต่อมาก็คือ จี เอ็น ดี วี ไอ นะครับ หรือ Green Normalized Different Vegetation Index นะครับ ดัชนีนี้ความต่างของพืชพันธุ์เป็นมาตรฐานสีเขียวเนาะ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับดัชนีตัวที่แล้วนะครับ ก็คือเราใช้สีเขียวเนี่ยแทนสีแดงที่ไม่มีนะครับ และมีประโยชน์สำหรับการวัดอัตราการสังเคราะห์แสงและการตรวจสอบความเครียดของพืชเนาะ โดยมีสมการก็คือ Near Infrared ลบ Green หารด้วย Near Infrared บวก Green นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัว ที จี ไอ หรือ Triangular Greenness Index นะครับ ดัชนีสามเหลี่ยมสีเขียว ดัชนีนี้จะเป็นดัชนีที่ใช้กับภาพที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ ที่ไม่มี ภาพ Near Infrared หรือว่า Red Edge นะครับ ก็คือจะเป็น ภาพ Red Green Blue ธรรมดาไม่มี band ของ Multi Spectral เนาะ ดัชนี ที จี ไอ เนี่ยอาศัยค่าการสะท้อนที่ความยาวคลื่นที่มองเห็นได้ เป็นตัวแทนที่ดีพอสมควรสำหรับปริมาณคลอโรฟิลล์นะครับ ก็คือดัชนี ที จี ไอ เนี่ยจะ ใช้งานก็ต่อเมื่อภาพถ่ายของเราไม่มีค่า การสะท้อนจากกล้อง Multi Spectral นะครับ โดยมีสมการก็คือ Green ลบด้วยวงเล็บ ศูนย์จุดสามเก้า คูณ Red ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่ง คูณ Blue หารด้วย Normalize of the maximum value หรือค่ามาตรฐานสูงสุดนะครับของ Red Green Blue Band เนาะ ตัวต่อมาคือตัว วี เอ อาร์ ไอ หรือ Visible Atmospherically Resistance Index นะครับ คือดัชนีความทานบรรยากาศที่มองเห็นได้ เป็นดัชนีอีกตัวหนึ่งที่ใช้สำหรับวิเคราะห์ภาพที่เป็น อาร์ จี บี ที่ไม่มี Multispectral นะครับสำหรับการครอบคลุมใบไม้ ดัชนีนี้ใช้เพื่อเน้นพืชในส่วนที่มองเห็นได้ของสเปกตรัม ในขณะที่ลดความแตกต่างของแสงและผลกระทบของบรรยากาศ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภาพ อาร์ จี บี หรือภาพสี โดยใช้แถบสีทั้งสามสีนะครับ โดยสมการก็คือ min หนึ่ง max ลบหนึ่ง วงเล็บ green ลบ red หารด้วย green บวก red ลบ blue นะครับ ตัวต่อมาก็คือตัว Modify Chlorophyll Absorption in Reflective Index นะครับ ดัชนีการดูดซึมคลอโรฟิลล์นะครับ ดัดแปลง จะเป็นดัชนีที่ใช้วัดความเข้มข้นของคลอโรฟิลล์นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงในดัชนี ในพื้นที่ของใบนะครับ จะมีสมการก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณด้วยวงเล็บ สองจุดห้า คูณ วงเล็บเปิด Near Infrared ลบ Red นะครับ วงเล็บปิดลบด้วย หนึ่งจุดสาม คูณด้วยวงเล็บเปิด Near Infrared ลบ Green วงเล็บปิดนะครับ ทั้งหมดหารด้วยค่า Normalize of the maximum value หรือค่ามาตรฐานสูงสุดของ Red Green Blue Red Green และ Near Infrared นะครับ สุดท้ายก็คือ Custom สำหรับซอฟต์แวร์ พิก โฟร์ ดี เนี่ยจะมีการที่เราสามารถกำหนดดัชนีเองนะครับ ที่สามารถมาปกปิดค่าหรือว่าเลื่อนหรือค่าที่เราไม่ต้องการ ดัชนีนี้จะเป็นดัชนีที่จะกำหนดขึ้นเองนะครับ ที่จะปกปิดพื้นดินหรือพืชพันธุ์จากแผนที่ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์หรือค่าการสะท้อนที่เราต้องการมากที่สุดนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ดัชนีหรือ vegetation index ในการวิเคราะห์ในซอฟต์แวร์ของ พิก โฟร์ ดี Field นะครับ จะเห็นได้ว่า พิก โฟร์ ดี Field เนี่ยจะมีความหลากหลายของตัวดัชนีการวิเคราะห์พืชเนี่ยให้เลือกใช้กันได้ตามความเหมาะสมในแต่ละโปรเจกต์หรือแต่ละงานของท่านเลยนะครับ
ครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการให้เราเนี่ยทำคลิปวิดีโอ หรืออธิบายซอฟต์แวร์ตัวไหนของทาง พิก โฟร์ ดี นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อด้านอื่นนะครับ ไลน์ แอด แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาบอกกันได้พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ